ตุ๊กตาเล่นมุก by ไอ ep สอง เมื่อวานนายเล่นมุกไปมากเลย วันนี้ฉันขอถามบ้าง ว่ามาเลย แมวอะไรอยู่ใต้ดิน อืม แมวกันมันแก้ว ถูกต้องนะครับ เธอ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 เมื่อกี้ฉันล็อกเกินไปเดี๋ยวขอขอถามใหม่ก่อน ภาพอะไรมีสามสิบวัน มันภาพอะไรวะ เฉลยไหมล่ะ เฉลยมาเลย ภาพยนตร์เนี่ยก็ยนต์แปลว่าสามสิบวัน ฮะ พระเจ้านี่มันมุกบ้าอะไรเนี่ย เธอ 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 เมื่อกี้ฉันพลาด ขอใหม่นะ ขอใหม่เลย ได้ดิเพื่อน อ่ะ ฉันขอถาม ขอถาม สัตว์อะไรเหมือนคนที่สุด โห คำถามโคตรง่ายเลย ก็ลิงไง ผิด เอาเฮ้ย ไม่นะ ฉันต้องยอมแพ้เหรอเนี่ย เธอ เธอ อ่ะ ตอบมาเลย สัตวแพทย์ เออ โอ้ ตายฉันถามว่าแล้ว ถ้าโทรศัพท์ไม่มีคลื่นทำไง เออ ไม่รู้ ก็ ก็ไปที่ทะเลคลื่นเยอะดี จริงว่ะ ตอนนี้โทรศัพท์กูว่ามีปัญหาไปดิ ไม่เชื่อว่ะ นักเรียนเล่นมุกกันอยู่เหรอ หัดตั้งใจเรียนสักบ้าง ครับ อ่ะ งั้นครูจะถาม ใครพูดภาษาเยอรมันได้ เอ้ย ยุโรปได้บ้าง ผมไม่เป็น แต่ผมเป็นนะครู เฮ้ย นายโคตรเก่งเลยว่ะ อืม เห็นไหมล่ะ พูดมาสักคำ สองคำสิ สองภาษาสิ โอเค ผมขอเอาภาษาแรกก่อน ถูกผิด ถูกผิด ภาษาบ้าอะไรของแกเนี่ย ภาษาเช็คครับ โอ้เหรอ อ่านะครับภาษาที่สอง เปิดปิดเปิดปิด ภาษาอะไรอีกเนี่ย ภาษาสวิตครับ รับไปเต็มเลยนักเรียนรับอะไรครับตีนกูเนี่ยไอ้สัส เธอ งั้นตาฉันบ้าง เฮ้ยนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กระต่ายบินได้ โอเคฉันถามหน่อยหน่อย ฉันมีมุกเยอะเลยวันนี้ ประเทศอะไร ดูแล้วใกล้สุด ประเทศที่อะไรวะ เออนั่นดิ ประเทศเดนมาร์ก มันมีแต่ประเทศเดนมาร์กโอ้ย งั้นตากูบ้างประเทศอะไร มีแต่คนไม่ใส่เสื้อผ้า ประเทศอะไรวะ โปแลนด์มันมีแต่โปแลนด์ไอ้สัตว์เอ้ย เธอเธอเธอ อ่ะงั้นตากูบ้างกูเริ่มคิดมุกออกเยอะขึ้นแล้ว กูจะถามสามมุกหน่อยเออเออ น่าหนุกดีว่ะ ผีอะไร ใจ ผีอะไรมาตอนเราร้องไห้ คำถามไม่ง่ายชิบหาย ผี ผีปอบไงถูกต้องนะครับ เอาต่อไปกันเลย นักร้องอะไรอยู่ไกล เออ ลิปตาลิปตา โอ้เก่งมาก ไม่ใช่ละ โอเคนะตาฉันละ ตาฉัน นี่เป็นคำถามสุดท้าย นักเลาะ ดาราอะไรจีบสาวทีละคน เคนธีรเดช ถูกต้องนะครับ เธอเธอเธอ วันนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้ บายบายนะครับ เธอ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 